สวัสดีครับเพจหมอปุญนะครับหมอปุญสักลายมือเศรษฐีจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมหมอฮิมนะครับก็วันนี้มาสัญจรที่บ้านครูเก๋นะครับที่บ้านลำไทย จังหวัดภูเก็ตนะครับก็ลำไทยเนี่ยอยู่คู่กับชาวภูเก็ตเนี่ยของครูเก๋เนี่ยมาประมาณน่าจะหลายปีแล้วเนาะหลายปีเนาะแล้วน้องตุ๊กตาเนี่ยก็เป็นเป็นลูกศิษย์ของครูเก๋นะครับก็คือเขาเรียกว่าเรียกคุณแม่เรียกคุณแม่เลยนะครับก็อยู่ด้วยกันมาทีนี้ครูเก๋เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยครูเก๋ก็ได้รู้จักกับหมอปุญน่าจะ ห้าหก ปีแล้วนะครับได้ได้สักแบบต้นๆมาตั้งแต่ลูกศิษย์รุ่นต้นๆเลยนะครับ ก็สักแล้วปรับเปลี่ยนดีขึ้นก็บอกต่อนะครับกับลูกศิษย์นะที่มาเป็นลูกศิษย์ไปรำไปออกงานนะครับก็อยากให้ลูกศิษย์ได้ทิปได้มีคนเมตตาคนมีมีคนอุปถัมภ์นะครับเดี๋ยววันนี้ให้น้องตุ๊กตาพูดหน่อยวันนี้วันที่สี่แล้วครั้งที่สี่แล้ว
ครั้งที่สี่ครั้ง
นะครับเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ครั้งแรก
ค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ คือ พอสักปุ๊บ งานเข้ารัวเลยค่ะ งานเข้าคือปกติแล้วเราเราจะมีแค่เป็นแต่อีเวนต์เป็น job job พอหลังจากสักครั้งแรกช่วงนั้นก่อนโควิดนะคะ ก่อนโควิดแล้วก็ งานมีงานมีงานการแสดงทุกวันค่ะ วิ่งจนแบบผอมค่ะช่วงนั้นผอมเลยค่ะ พูดถึงพอพอหลังช่วงโควิดก็ยังมีนะคะ ปกติถ้าเป็นที่อื่นเขาจะไม่จะเงียบหายมากแต่เรายังมีงานค่ะ เรามีงานหนูก็เลยเชื่อค่ะเรื่องนี้ก็ซ้ำค่ะสองสามรอบครั้งที่สี่ตอนนี้ก็ปังค่ะเงินเดือนอยู่สาม up up <laughs> ใช่
สาม up up นะครับรายได้เข้ามานะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือน
ค่ะ
ทุกอย่างก็ปรับอารมณ์ปรับจิตใจด้วยนะครับก็เหมือน
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ขอแนะนำอันนี้อันนี้ด้วย
อ่าอันนี้อันนี้สีผึ้งนะครับสีผึ้งก็วันนี้เพิ่งเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวทริปหน้านะครับถ้าเรามาที่บ้านครูเก๋อีกจะได้รู้ว่า
<laughs> สีพึ่ง ได้ตัวช่วย ใช่
สีผึ้งกุลิชานะมนตานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับแล้ววันนี้ก็ได้สัมภาษณ์นะครับน้องตุ๊กตาก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ